สามีอยู่ๆเกิดอาการคลั่งแล้วจุดไฟเผาบ้านวอดจนกระทั่งลูกกับเมียไม่มีที่อยู่เพราะว่าพอดับไฟได้หลังคามันไม่เหลือแล้วค่ะนี่คือภาพที่มีคนบันทึกเอาไว้ได้นะคะมันมีกลุ่มควันอยู่ไกลๆสีดำๆอะค่ะตำรวจตอนเข้าพื้นที่มาสามีรายที่คลุ้มคลั่งวิ่งหนีออกไปแล้วสักพักหนึ่งช่วงท้ายคลิปเราจะได้ยินเสียงคนในคลิปอะเหมือนร้องไห้สะอึกสะอื้นด้วยแล้วคลิปต่อมาคือไฟมันมอดแล้วนะคะไม่เหลือเลยค่ะหลังคาข้างบนบ้านเหลือแต่กำแพงแล้วก็โครงบางส่วน
ครับ
คุณเกศนภาโคสะค่ะเป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชเธอร้องกับผู้สื่อข่าวให้ช่วยเหลือหน่อยค่ะเธอบอกว่าสามีเนี่ยที่อยู่กินกันมาจนกระทั่งมีลูก3คนอยู่ๆระยะหลังมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปเธอไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรเพราะยาเสพติดหรือว่าอะไรกันแน่สามีเนี่ยมาก่อเรื่องวันที่11ธันวาที่ผ่านมาค่ะขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับบ้านอยู่ๆใช้มีดโค่นต้นทุเรียนข้างบ้านแล้วจุดไฟเผาบ้านที่เป็นเรือนหอเนี่ยอยู่ด้วยกันมาหลายสิบปีจนกระทั่งบ้านมันเกิดความเสียหายไฟไหม้แล้วหลังจากนั้นหลบหนีไปเลยแล้วคุณผู้ชมคะพอดับไฟได้ชาวบ้านนี่มาช่วยดับไฟนะพระกับชาวบ้านแถวนั้นวิ่งกันเข้ามาค่ะช่วยกันเอาน้ำมาสาดดับไฟแต่ว่าพอดับได้แล้ว
โอ้ ครับ อืม ครับ
หลังคามันไม่เหลือเลยค่ะ มันเหลือแต่กำแพงกับโครงเสาบ้านข้างในทีนี้อยู่กันไม่ได้เธอกับลูกต้องไปขออาศัยอยู่ที่บ้านแม่ชั่วคราวก่อนนะคะเพราะว่าข้าวของภายในบ้านมันก็ถูกไฟไหม้วอดไปหมดด้วย
อืม
เงินติดตัวก็ไม่เหลือ
โอ้โฮ
ดีที่มีญาติฝั่งตนเองเนี่ยเขายังพอจุนเจืออยู่คุณเกศนภาบอกว่าตอนนี้ตำรวจทราบเรื่องแล้วนะตำรวจขอศาลออกหมายจับแต่ผ่านมา5วันยังจับไม่ได้สักทีเธอกับลูกอยู่กันอย่างหวาดผวาเพราะว่าสามีค่ะพอยังไม่โดนจับเขาไปโพสต์ข้อความในออนไลน์ข่มขู่เธอแคปมาให้ดูด้วยสามีบอกกูพูดจริงทำจริงถ้ายังอยู่เนี่ยก็มาคอยดูคอยแลบ้านกูกูสร้างเองยังจะมาแจ้งจับกูอีกเหมือนคงโมโห
อืม ครับ
ว่าภรรยาทำไมไปแจ้งจับเขาเอาเขาเผาบ้านนี่
เออ
ภรรยาก็หวาดกลัวสุดท้ายไม่รู้จะทำยังไงแจ้งความไปแล้ว5วันตำรวจจับไม่ได้ก็เลยร้องขอความเป็นธรรมกับสื่อมวลชนอีกแรงหนึ่งเธอบอกให้สื่อประสานเป็นหน่วยงานกลางให้หน่อยได้ไหมไปยังหน่วยงานในพื้นที่ท้องถิ่น
ครับ
ช่วยเหลือหน่อยค่ะต้องการความเยียวยาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องที่อยู่อาศัย
โอ้แล้วตอนนี้ก็ต้องหอบลูกหนีอะหนีสามีตัวเองโอ้โฮลำบากจริงวอนช่วยเหลือหน่อยนะครับ
ใช่แล้วลูก 3คนน่ะ